สบายดีพี่น้อง วันนี้ลุงพลมาเลาะป่า หาเก็บผัก ว่ามันสิมีบ่ เห็นอยู่อเมริกาเขาเก็บผักสามเหลี่ยม อิหยังเขาเอิ้นผักขมบ่ มาเลาะเบิ่งก่อนบัดนี้ มันสิมีบ่ ป่างามมาอยู่แถวนี้นะ ใบไม้กำลังสิป่งพี่น้องเอ้ย ผักอันนั้นมันก็สิมีอยู่ นี่คือผักอันนี้เขาเก็บ <laughs> เขาว่าผักเสี้ยนฝรั่งว่าซั่น เขาเก็บไปเฮ็ดส้มว่าซั่น ผักอันนี้พี่น้องเอ้ย ลุงพลน่ะบ่อยากสิกินปานใด มันคิว เอาไปคั้นส้มแล้วมันคิว บ่แซ่บปานใด มีผัก เขาเอิ้นผักสามเหลี่ยมบ่ ผักขมว่าซั่น มันสิเกิดอยู่แถวป่านี่แหละพี่น้องเอ้ย มันสิเป็นแบบนี้แหละ นี่ มันกำลังออกพี่น้องเอ้ย ออกบ่หลายปานใด มาหาเลาะเบิ่งดู มีบ่ โอ้ย สะออนป่าเขาพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ใบไม้มันกำลังสิป่ง มันอยู่บ่อนใดหลายๆ พี่น้องเบิ่ง เอิ้นผักขม กินแซ่บเลยว่ะผัก ไปลวกกินกับป่นปลา หวาน มันสิเป็นต้น ต้นอันนั้นล่ะพี่น้อง มันกำลังสิเกิด บ่ทันนั่นน่ะเนาะ มันกลางคืนมันยังหนาวอยู่ เป็นผักนี่นะพี่น้อง กำลังตูมขึ้นมา มันบ่ทันเห็นหลายปานใด พี่น้อง เป็นต้นน่ะ มันมายำ ตัวที่ข้าเก็บมาแล้ว แบบนี้ กำลังป่งพี่น้องเอ้ย มันอุ่นขึ้นมาแล้ว ใบไม้กำลังสิป่ง พืชผักก็ป่ง นกหนูปูปีกมันก็ดีใจ เฮ็ดฮังไข่ มันสิเป็นแบบนี้แหละต้น มันสิบ่หลายปานใด มันหาก็เกิดเด้ ถ้ามันหลายมันก็เต็มไปเบิดเลย ถ้ามันเกิดมันก็สิเต็มไปเบิด พี่น้อง อยู่นี่หลายอยู่ เป็นนั่นคักกัน ไปลวก ลวกแล้วก็กินกับป่นกับหยังแซ่บเนาะ หวาน ผัก สิขมๆ จังหนึ่ง ขมหน่อยหนึ่ง โอ้ สิมันเกิดเต็มไปเบิดเลยนี่ แม่นเบิดเลย ผักนี่กินได้เลยพี่น้องนะ อันนี้ เขาเอิ้นผักกระเทียมป่าว่าซั่น มันสิก็หอมแบบผักเทียมเลยพี่น้อง เบิ่ง ต้องมาเบิ่ง แบบผักเทียมเลย กลิ่นมันรสผักเทียม เขาไปลวกกินหวาน ไปลวกมันบ่มีกลิ่นผักเทียม พี่น้อง คนเขาสิเก็บไปกิน แม่นเบิดอะ เต็ม เอิ้นผักเทียมป่า แม่นเบิดอะพี่น้อง นี่ผักเทียมป่านะ เก็บไปลวกกิน แม่นเบิดเต็มไปเลยพี่น้อง ใบไม้กำลังสิโป่ง กระหอกกระหอก แต่ กระเล่นหน่อยกระแตนแล้วก็กระเล่น น้อยๆมาแล้วมาแล้วเอา เต้นกระยอกกระยอกไปแล้วพุ่น ตัวกระเล่น น่ะน่ะ น่ะไปแล้วไปแล้ว เอานกกระลายแถวนั้น เทียมป่าพี่น้อง เขาเอิ้นกระเทียมป่า มันสิ รสกลิ่นมันแบบเดียวกับผักเทียมเลย มันสิเกิดทั่วไปแถวป่า โอ้ เงียบดีว่ะ ลมก็บ่มี ครึ้มฝนสิตก มื้อนี้อากาศประมาณ 18 19 ดีกรี ประมาณเนี่ย ประมาณ 18 19 ดีกรี มันครึ้มฝนสิตก แต่ว่าอากาศอุ่นขึ้นมาแล้วพี่น้อง สะออนป่าไม้เขางาม ใบมันหล่นแล้ว บาดนี้มันก็ป่งใบใหม่ ฮอดยามฤดูใบไม้ป่ง มันสิเป็นแนวนี้นะพี่น้อง เทียม หอมคือใบผักเทียม บัดไปลวกใส่น้ำ ผัดหวาน บ่มีกลิ่นผักเทียม นี่ผักเทียมป่าพี่น้อง จะออกเป็นแนวนี้เลย ผักเทียมป่า มันสิออกเป็นงามๆ เลยสิ โอ้ย มีหัวเลยพี่น้อง คือหัวผักเทียม กลิ่นมันแบบผักเทียม อ้อ ย่างไปย่างมาฮ้อนพี่น้องเอ้ย อากาศมันอุ่นขึ้นอีก พากันแก้เสื้อ แก้เสื้อย่างเลาะเลยพี่น้อง แก้เสื้อ ฮ้อนพี่น้อง อุ่นขึ้นแล้ว สงสัยย่าน 20 ดีกรี บางมาก็คือว่า 17 18 ดีกรี จนได้แก้เสื้อย่าง <laughs> หมวกปลด ฮ้อนอยู่ โอ้ อากาศดีเว้ย มาเลาะป่านี่ อากาศบริสุทธิ์ ใครก็อยู่ในเมือง มาหาย่างกินออกซิเจนพี่น้องเอ้ย ประมาณ 20 ดีกรีเดียว เสื้อใหญ่บ่ได้ ฮ้อน จนได้แก้เสื้อ คักคักคัก มืดฝนอยู่ บรรยากาศดีวะ โอเคพี่น้อง บ๊ายบาย คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อ ขอบใจหลายๆ ที่เข้ามาชม กดไลค์กดแชร์ลุงพล ขอบใจหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ บาย
Give a